รู้ไหมทำไมมอร์เฟียสพาคุณมาพบฉัน แล้ว คุณคิดว่ายังไง คุณเป็นผู้ปลดปล่อยหรือเปล่า
เรื่องนั้นผมไม่รู้หรอก
รู้ความหมายมันไหม ภาษาละติน แปลว่ารู้จักตนเอง ฉันจะบอกความลับให้คุณรู้นะ การเป็นผู้ปลดปล่อยก็เหมือนการตกหลุมรัก ไม่มีใครบอกคุณได้ คุณจะรู้ได้เอง ในทุกทาง ทุกๆอนู